สวัสดีครับหมอฟรุ๊ทนะครับหรือว่านายแพทย์วชิระคุณาธาธรนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณความงามและเวชศาสตร์ชะลอวัยครับผมวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับมาบอกในเรื่องของการดูแลผิวหน้าของตัวเองนะครับทำอย่างไรครับให้ผิวเราไม่แก่ก่อนวัยนะครับต้องบอกว่าเทรนด์ณปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่การดูแลเพื่อการ รักษานะครับหรือเพื่อการดูแลอย่างเดียวละนะครับแต่จะเป็นเน้นเรื่องของการป้องกันเพื่อกันไม่ให้ผิวเราเนี่ยแก่ก่อนวัยด้วยนะครับ ทุกๆคนคงอยากที่จะมีผิวที่ดูเด็กกว่าดูอายุผิวเนี่ยอ่อนกว่าอายุจริงๆที่เป็นตัวเลขของเราใช่ไหมครับถ้างั้นวันนี้เราลองมาฟังกันเลยนะครับสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงทำอย่างไรไม่ให้ผิวเราแก่ก่อนวัยนะครับอย่างแรกเลยครับดูแลตัวเองเป็นพื้นฐานจากภายในก่อนนะครับการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับการดื่มน้ำนะครับที่สะอาดแล้วก็มีวิตามินหรือว่าแร่ธาตุที่ดีพอนะครับหลีกเลี่ยงในเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็บุหรี่ครับสองตัวนี้เป็นตัวร้ายที่สุดเลยนะครับในการที่จะดึงน้ำออกจากผิวของเรานะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับถ้าเกิดว่าผิวเรามีน้ำที่น้อยนะครับการแก่ก่อนวัยของผิวเราก็ต้องเจอแน่ๆนะครับอันนี้เป็นการดูแลของผิวจากภายในของตัวเราเองนะครับซึ่งการดูแลพวกนี้ทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับผมค่อยๆไล่ไปทีละอย่างนะครับอย่างแรกถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับเรื่องของฮอร์โมนโดยเฉพาะ growth hormone นะครับซึ่งจะหลั่งออกมาในตอนที่เราหลับเนี่ยนะครับก็ขาดหายไปเพราะฉะนั้นไม่มีการซ่อมแซมของผิวในสิ่งที่ไปเจอมลภาวะต่างๆนะครับเรื่องของแสงแดดนะครับรังสีอุลตราไวโอเลตต่างๆนะครับที่เราจะเจอเพราะฉะนั้นนอนหลับไม่เพียงพอขาด growth hormone ขาดฮอร์โมนที่ซ่อมแซมผิวครับผมนะครับในเรื่องของการดื่มน้ำนะครับถ้าดื่มน้ำไม่เพียงพอผิวเราแห้งใช่ไหมครับผิวที่แห้งนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างแรกนะครับเขาเรียกว่าความแข็งแรงของผิวก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของรังสีอุลตราไวโอเลตต่างๆมลภาวะต่างๆที่จะมาเจอกับผิวเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผิวเรา sensitive ง่ายขึ้นนะครับเกิดผลเสียต่อเซลล์ของผิวง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องของสุดท้ายนะครับป้องกันตัวเองจากภายนอกทำอย่างไรได้บ้างนะครับเรื่องของการป้องกันแสงแดดครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าครีมกันแดดเนี่ยนะครับเป็นครีมที่เป็นเรื่องของครีมชะลอวัยที่ดีที่สุดเลยนะครับไม่ทาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยต้องทาครีมกันแดดเข้าไว้นะครับเพราะว่ามันช่วยปกป้องจากรังสีอุลตราไวโอเลตครับรังสีอุลตราไวโอเลตมีทั้งอุลตราไวโอเลต A B แล้วก็ C นะครับทำให้เกิดผิวไหม้แสบแดงต่างๆรวมถึงกระตุ้นการสร้างเม็ดสีที่มากกว่าปกติด้วยนะครับทีนี้มีอะไรอีกบ้างล่ะผมยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวสกินแคร์ณปัจจุบันที่มีส่วนประกอบหลักๆนะครับที่ช่วยในเรื่องของการชะลอการหดสั้นลงของเทโลเมียร์นะครับเทโลเมียร์เนี่ยนะครับเป็นส่วนสำคัญในส่วนปลายของโครโมโซมซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราอายุเยอะขึ้นนะครับเทโลเมียร์เราจะสั้นลงเรื่อยๆมันเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นตัวกำหนดอายุขัยของเซลล์เราครับเพราะฉะนั้นถ้าเราชะลอการหดตัวสั้นลงของเทโลเมียร์ได้ก็แปลว่าเราสามารถที่จะยืดอายุของเซลล์ผิวเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสกินแคร์ณปัจจุบันนะครับใน TeloZyme Youth Activator เนี่ยเขามีอะไรบ้าง ตัวของ Telozyme เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนประกอบหลักๆ 3 ตัวซึ่งเป็นตัวที่สำคัญมากเลยนะครับ อย่างแรกเขามี Telozyme Complex ครับตัว Telozyme Complex เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยชะลอการหดสั้นลงของเทโลเมียร์อย่างที่บอกไปแล้วนะครับซึ่งการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยลงลึกถึงระดับเซลล์ผิวนะครับเพราะฉะนั้นจะช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของผิว ป้องกันเรื่องของการถูกทำลายของ DNA ของผิว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นคือทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นครับ อันที่2นะครับเขามีในส่วนของเรื่องของ Hyaluronic Acid นะครับซึ่ง Hyaluronic Acid ที่อยู่ในนี้มีถึง3 complex นะครับเราเรียกว่า HA Triplex Hyaluronic Acid นะครับประกอบด้วยโมเลกุลทั้งขนาดเล็กกลางและก็ใหญ่ หน้าที่หลักๆของตัว Hyaluronic Acid หรือว่า HA เนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการดึงดูดน้ำเข้ามาในบริเวณที่มีการใส่ตัวส่วนประกอบตัวนี้ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นผิวเราก็จะมีปริมาณน้ำที่เยอะขึ้นนะครับเพิ่มความชุ่มชื้นและป้องกันเรื่องของการเกิดริ้วรอยต่างๆ ที่เร็วกว่ากำหนดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ Moleskin นะครับตัวนี้ช่วยปรับโครงสร้างของผิวครับแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ของผิวเองนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัว TeloZyme Youth Activator เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการทั้งป้องกันเรื่องของการหดสั้นลงของเทโลเมียร์แน่นอนนะครับฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมเรื่องของระดับของเซลล์ผิวของเราเลยนะครับมีตัวที่ช่วยดึงน้ำเข้ามาในเซลล์ผิวให้มากขึ้นกว่าเดิมครับตัว HA Triplex นะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวชุ่มชื้น ป้องกันริ้วรอยที่เกิดขึ้น แล้วก็มีส่วน Moleskin ครับซึ่งช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเซลล์ผิวการกระตุ้นเรื่องของคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ได้เองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสิ่งหลักนะครับที่ต้องหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ผิวเราแก่ก่อนวัยและการเลือกสกินแคร์ที่เป็น New Innovation New Technology ที่มีส่วนประกอบลงลึกถึงระดับเซลล์ผิวช่วยชะลอการเสื่อมของตัวเทโลเมียร์ครับผม